ดีครับผมสวัสดีครับเป็นไดงวดมื้อหนึงหั่นหมานบ่ได้บ่
โอ้
นำตัวยากแท้มาถาว่าซั่น
เขามาตัดไม้ในบ้าน
งวดมื้อหนึงหั่น อันงวดมื้อหนึงกับงวดมื้อหนึงได้ตัวใดเลขติดเลขวิ่ง
7 กับ 3
7 กับ 3ก็มา 7
แต่เด็ด 7
แต่เด็ดที่ 7
เด็ดที่ 7
ก็มา 7เนาะมา 7
เด็ดเขาอยู่หัว
โอ้แต่ว่าเขาก็ซื้อบ่ได้
ซื้อบ่ได้
เฮ็ดจังไดแล้ว
งวดก่อนน่ะก็9 กับ 2ก็มา 9
FC ก็ถามหาว่าซั่นจักสิไปนำตัวไสบาดนี่ห้องครับทงหน้าอยู่ ครับป้าอยู่เพิ่นห้องให้แม่เพิ่นเอิ้นให้แม่
เออเขาไป ตัดไม้อยู่นี่
ในบ้านพุ่นน่ะ
เฮียนในบ้านมันสิมีกกโกสองต้นดอกหน้าบ้าน
โอ้เฮียนนั่นน่ะคันบ่พออยู่เฮียนหลังนอกนี่ก็ต้องไปอยู่หลังในบ่
เออ คันว่าเขาในบ้านต้องไปอยู่หั่น
โอ้คันเขาในบ้าน
แต่ส่วนมากก็บ่ค่อยได้เข้าดอกช่วงนี้นะ เพราะว่าไม้ตัดออกมาเบิดแล้วตัดมาเผาถ่านไม้ม่วงมันตายยืน
โอ้ไม้ม่วงต้นม่วง
เอ้าเพิ่นถามลูกหลานอยู่เมื่อกี้เพิ่นว่าเห็นพ่อใหญ่บ่เพิ่นลูกหลานเพิ่นก็หั้งว่าบ่เห็น
บ่ค่อยเห็นกันเพราะว่าไปไสบ่ค่อยได้บอกกันต่างคนต่างไป
ค่ะ
บ่ค่อยได้ว่าไปหันเด้อไปนี่เด้อบ่ค่อยได้บอกกัน
บ่ได้บอกกัน
เออ
จังซี่เราก็นำหายาก
เออน้ำพาย
บาดนี้โทรศัพท์ก็บ่มีพร้อมแม่นบ่พกพร้อมแม่นบ่
บ่
บ่มีบ่มีเลยบ่
มีแต่พวกแม่บ้านพวกหลานพุ่นล่ะ
มีก็สิมีแหล้วแต่บ่มาพบลูกหลานได้พ่อเฮ็ดไว้ให้
มีอยู่แต่บ่เห็นพก
เอาบ่เป็นหยัง
ก็มีหลายอยู่แหล้วโทรศัพท์ก็ได้บ่ได้ถือ
โดนๆก็มาพ้อกัน
แต่บ่ได้ถือ บ่กะซั่น
บ่ได้ถือแบบว่าบ่ได้ถือบ่ได้ใช้
คันเพิ่นพกโทรศัพท์เฮาก็สินำหาเพิ่นพ้อเด้
แม่น
เลขเพิ่นก็เข้า79พร้อมนะ มันยากตัวไปไสมาไสบ่มีโทรศัพท์
แม่น
เออโอ้
มันไปก็ตามสมัยมันเนาะแต่ก่อนเราบ่ใช้โทรศัพท์ก็ใช้นำหากัน
แม่น แต่กี้แม่นแต่กี้นำหากัน
ซุมื้อนี้ใช้โทรศัพท์นำ มันก็บ่ค่อยได้บอกกันว่าไปหั้นไปนี่มันก็ต่างคนต่างไปต่างคนต่างเดิน ลางเที่ยก็ควายกินน้ำแล้วก็นั่งเล่นนอนเล่นนำร่มเลาะเปเลาะคูยามพู้นลางเที่ยน่ะ
งวดนี้เป็นไดพ่องวดนี้ เฮ็ดแล้วแม่นบ่
งวดนี้เฮ็ดแล้ว
ได้แล้วแม่นบ่เดี๋ยวผม เขียนชื่อกัน งวดนี้ได้แล้วติ
ได้แล้ววิ่ง
บนล่างเนาะ
6 กับ 0
บนล่าง บนล่าง มา นับเทียบ่ได้ล่ะ
เดี๋ยวมันก็แล่นไปนำแม่
ปาดขี่รถแม่ ปาดคือแน่นอนแท้ ฮะ
อยู่นี่ไปขับบ่เป็นเลยหั่น
เอ้าแม่นอยู่ว่า
บ่บาย
อ้าวพ่อได้ละบ่พ่องวดนี้พ่อเฮ็ดหรือยัง เอาวิ่งบนบ่พ่อ
วิ่งบนล่าง
บนล่าง
บ่บายจักเที่ยรถซื้อ
อุ้ย
สองสามคันบ่เคยบายเคยขับ
วิ่งบอรอ
แม่เพิ่นคือเก่งแท้ขับรถมอไซค์คันบักใหญ่หนึ่ง
เอาอยู่แล้ว
โอ้
ซื้อรถมาได้ 3 มื้อเพิ่นก็ขึ้นใส่เลยลำกับกกยางทำ
<laughs> นี่มันเป็นของแท้บาดนี้
เปลี่ยนแท้อันบ่
เออ ตัวใดพ่อ บนล่าง
06
0 กับ 6
0 กับ 6 เนาะพ่อเนาะ
0 กับ 6 นี่มักตัวใดครับนี่
มัก 0
ผมมัก 0 หนูว่านี่
นั่นนั่นนั่นใกล้เข้ามาแล้วเด้ของเฮาบาดนี้
ใกล้สิมาก็ติ
ใกล้ใกล้ใกล้สิมอมาทางถือของเฮาแล้วเด้บาดนี้
มานำกันได้
โอ้ 6 มากันได้
เอา
60 70
มีตัวใดพ่อ
โอ้ 6 60 70
0 อยู่ที่หลักหน่วยเนาะ
บ่ของ
เป็นมันก็กลับได้เป็นได้
กลับตัวน้ำเนาะบ่ได้ปักหลัก
แต่ว่าบ่ได้กลับ แต่ว่าเฮ็ดมานี่ก็ยืนนี่แหละเนาะยืนให้ตลอด
ครับ
ให้ 79 งวดก่อนนั่นวิ่ง 2 กับ 9 ให้ 79 มันบ่ออกมันมาออกงวดหนึ่งหัน
60 70 บ่พ่อ
60 70 80
80
81
81 เด้อพี่น้อง เน้นคู่ใดพ่อ เน้นคู่ใด
ครับมีหยังก็ตัวหนึ่งลืมแล้ว
80
80 81
โอ้ 80 ไม่เขียน 81 ก่อนว่าเป็นหยังตัวเดียวนี่ก็เอา
เออ ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
เดียวนี่ก็เอา
พ่อระหว่าง 60 70 80 พ่อเน้นตัวใดพ่อ
มัก 60 กับ 70
โอ้ ตัวเน้นตัวมักคือ 60 กับ 70 อ้าว สิบ่ส้นใหญ่หน่อยสิบ่น้อบัดนี้นะ <laughs> เอา
นี่ถึงจะเลยกันเขา
บ่กันดอกพ่อ บ่กัน
บ่ได้ยังหันเขาไป
ตัวขี้กันนั่นบ่
ของลูกสาวกับผมกับกัน
ตัวขี้กันนี่ ตัวสุดล่างนี่
แม่น
ตัวขี้กันติด 8 นี่
แต่ว่างวดนี้ 8 โอกาสหน่อยหน่อยอยู่นี่
โอ้ โอ้ 8 นี่โอกาสมาหน่อย
โอกาสมาหน่อย
โอกาสมาหน่อย
แต่ว่าเขาเล่น 8 แถวในบ้านเนี่ยเบิ่ง
อย่าไปว่าแต่ในบ้าน
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศติด 8 นั่นน่ะ
งวดนึงหัน 9 ก็ยังมีโอกาส แต่ว่างวดนี้ 8
งวดนี้ 8 โอกาสหน่อยแม่นบ่เปอร์เซ็นต์หน่อย
โอกาส โอกาสหน่อยก็ซุงวดว่าง่าย
อ๋อ เปอร์เซ็นต์หน่อยเนาะ เปอร์เซ็นต์หน่อย 8 งวดนี่
เขามันบ่ติด 8 เลขเขามันสิบ่ติด 8 เลขมันสูงแค่ 7 เลขเขา
โอ้ คันสูงก็สูงแค่ 7
สูงแค่ 7
โอ้ พี่น้องฟังเอาเด้อ 8 นี่ พ่อเพิ่นว่า 8 นี่สิมายาก อ่อนว่าต่อไป 8 นี่สิอ่อน
แต่ว่าก็เล่นได้ผู้มัก
แม่นแม่น
ผู้เคยเล่นก็เล่น
ผู้มัก
ผู้เคยเล่น
เออ ผู้มักก็บ่ว่ากันเนาะ
เฮาบ่ขัด
แม่นครับ บ่ขัด จะไปขัดบ่ได้เด้ <laughs>
แม่นบ่อยู่หั่นล่ะติ
แม่นบ่ เชื่อถือได้อยู่บ่ว่าแปดอ่อน ปัจจุบันเด้
งวดหนึ่งหันท่า งวดหนึ่งหันท่าเลขเขาเนาะ
วางไหน
เลขเขา 705
ค่ะโอ้
โอ้
เลขผีบอกน่ะ
โอ้ เจ็ด โอ้
แต่ว่า 705 งวดนี้มันบ่ถืก
โอ้
เป็นหยังจังบ่ถืกวะ ที่เลขมันมาถืกมาสองสามงวดแล้วอะ บาดนี้คนสิหลุมซื้อนำมัน ก็มันสิบ่ถืก
ค่ะ
คนหลุมซื้อนำ บาดนี้คนซื้อนำหลายแม่นบ่ล่ะ มันมีคนดวงดีกับคนดวงซวยเขา
<laughs>
ก็เลยบ่มา
มันเลยเปิด
มันก็บ่มาได้ล่ะ
เปิดเลย
เป็นนำอันแม่ครัวนี่บ่ซื้อนำ
เปิด
จักแล้ว เออ เอาก็บ่มาอีหลีนี่
บ่มาแม่น
ก็เว้าเล่นกับ
แม่ครัวก็ดวงซวยบ่ ไปซื้อนำเขาเจ้า
ก็เว้าเล่นกับหมู่ ก็เลยว่า หนึ่งคนมันก็บ่รวยพร้อมกัน
แม่นค่ะ
ก็เว้าหยอกกันเล่นแต่ว่ามันสิมีคนดวงดีกับคนดวงซวย คนดวงซวยสิพาหนี
<laughs>
ก็เว้าหยอกกัน
แม่นอีหลี
แม่น เนาะ แม่น
ออกมาก็บ่แม่น
อ๋อ ซ้ำตาเห็นซ้ำเซียนตาทิพย์อีหลีตัวนี้
ก็วิจารณ์ไปตามเรื่องมัน
ครับ
ค่ะ
เอาพ่อจับไปจักคราวนะครับ
เพราะว่าส่วนมากมันเป็นจังซั่น
ค่ะ
หมู่เขาเอาเบิดแล้วโตไปเอา งวดโตไปเอา มันบ่ได้
เออ ก็สิเรียกกันคือครูบาว่านั่นล่ะเนาะ
บ่เห็น
ส่วนมากมันเป็นจังซั่น
ครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง บนล่างวิ่ง 6 กับ 0 เน้นที่ 0 ส่วนจับคู่ก็มี 60 70 8 81 80 นะพี่น้อง ส่วนตัวพ่อมักก็คือ 60 70 นะพี่น้อง พ่อเพิ่นว่า 8 นี่สิอ่อนนะพี่น้อง งวดนี้ 8 สิอ่อน เอาแม่ครัวบรรเลงต่อ
เอา ค่ะ เซียนตาทิพย์ 1 กุมภา พ.ศ. 2567 เอาซ้ำเพิ่นตาเห็นเนาะค่ะ งวดที่แล้ว เพิ่นว่าตาเที่ยวนี้ 8 อ่อน เอาพิจารณา
8 อ่อน
ค่ะ 8 อ่อนเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าเอาตรงที่มักไผมักมันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิ่งบนล่างเนาะค่ะ 6 กับ 0 เน้นที่ 0 จับคู่ก็มี 60 70 81 80 เด้อค่ะพี่น้อง พิจารณาก่อนลงทุนเด้อค่ะ ทุกอาจารย์มีเข้ามีหลุดมีออกเนาะค่ะ เอามักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ
เอาขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดี